ยื่นลาออกล่วงหน้า สามสิบ วัน แต่ใช้สิทธิ์ลาพักร้อน หัวหน้าไม่อนุมัติ หากฝ่าฝืนจะหักเงินตามจำนวนวันลา แบบนี้ได้หรือไม่ครับ พลอยมีคำตอบใน LAWเคลียร์หนึ่งนาทีค่ะ ต้องบอกว่าสิทธิ์วันลาพักร้อนเนี่ยตามมาตรา สามสิบ นายจ้างสามารถกำหนดวันลาให้เราได้ ดังนั้นความหมายก็คือหัวหน้านะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนนายจ้างเนาะเขาก็มีสิทธิ์ไม่อนุมัติเรา อันนี้ไม่ถือว่าเป็นความผิด ดังนั้นถ้าเรายื่นลาออกแล้วเขาไม่อนุมัติเราก็ไม่มีสิทธิ์ลา แต่ทีนี้เมื่อเราลาออกมาแล้วเนี่ยสิทธิ์วันลาพักร้อนที่เราเหลืออยู่เป็นวันลาพักร้อนสะสมนะคะ เขาจะต้องจ่ายเป็นเงินค่าจ้างให้กับเราหนึ่งเท่า แล้วก็ถามว่าถ้าฝ่าฝืนเนาะเขาไม่อนุมัติลาพักร้อนเนี่ยเขาจะหักเงินตามจำนวนวันลา คือถ้าเขาไม่อนุมัติแล้วเราขาดงานไปเลยเนี่ยก็ต้องไปดูข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานด้วย บางที่ก็อาจจะเป็นการหักค่าจ้างในวันนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน โดยสรุปนะคะก็หัวหน้ามีสิทธิ์ไม่อนุมัติ ถ้าเราลาออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็เหลือวันลาพักร้อนสะสม เราก็ยังมีสิทธิ์ได้รับเป็นค่าจ้างหนึ่งเท่า ถ้าเขาไม่จ่ายก็สามารถไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยนะคะ รู้กฎหมายแรงงานในหนึ่งนาทีฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ